ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Earth Toys นะครับวันนี้เราจะมารีวิวเป็น นี่ปืนยิงลูกโฟมนะครับ Storm Zone นะครับเป็นปืนสั้นนะฮะที่เปลี่ยนลูกได้แบบออโต้เลยนะครับ ราคาแค่190 บาทนะฮะซื้อมาจาก Shopee นะครับนี่ ในกล่องนะครับก็จะแถมเป็นปืนนะฮะแล้วก็ลูกนะครับ ลูกนี่ให้ถึง16ลูกเลยนะ <laughs> โคตรเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านี่ตัดก่อน เขาจะล็อกมานี่ปึ๊บ มาแล้วครับ นี่เป็นตัวปืนนะครับ จับถนัดมือ วิธีมันจะไม่ใช่ปืนไฟฟ้านะครับจะเป็นปืนชักยิงสปริง แล้วก็ยิง พอเราชักเปลี่ยนไปเรื่อยตรงลูกตรง magazine ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับใน magazine นี้ใส่ได้5ลูกนะฮะแล้วยิงติดต่อกันได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนซ้ำบ่อยๆ190 บาทโคตรคุ้มนะฮะ เรามาแกะดูลองยิงกันดูดีกว่า นะครับ เอาลูกมาก่อนเลย16ลูก ให้ อย่างเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ลูกที่ยิงติดกำแพงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าแรงหรือเปล่า บรรจุกระสุนก่อนเลย ปื๊ด ปื๊ด นี่ใส่บรรจุกระสุนเรียบร้อยนะครับ5ลูก เต็มเต็ม ลองชักยิง โอ้โห แรงใช้ได้เดี๋ยวไปลองยิงตัวกระตุนตัวตุ๊กตุนดูดีกว่านี่เอาตัวใหญ่ๆเลย ตัวแรกจับจอมมารบูเลยครับ จอมมารบูไม่กระดิก ต้องเบิ้ล3